น้องต้อยเอากระสอบสิไปใส่
เก็บใบตองแห้งพี่น้อง
เอาไปเฮ็ดหยัง
เก็บเอาไปใส่พุ่นเฮ็ดพุ่นผักพี่น้องเอ้ย
ไป เบิ่งกัน
<laughs>
น้องอ้นนั่นคาซักผ้าเพิ่นพี่น้อง บ่ได้มานำ เพิ่นซักผ้าเพิ่น เออ เก็บมานำมื้อนี้แหละ ไปเก็บโซนฮ่มก็ได้ เดี๋ยวว่างี้มันประกองหลายกว่ามัน
เก็บใบตองพี่น้อง
เบิ่งแดดพี่น้องกำลังออก แต่ตอนนี้ตอนเช้าได้หางแดดหางแฮง
แดดแฮง
จับกล้องให้จักสิซอยจังใดดอก เก็บเลยให้น้องต้อยเฮ็ดเลย
ใบตองพี่น้อง
สิไปขยำขยำผสมกับขี้งัวนะ พี่น้องบอกมา นั่ง
มันเต็มสอบเลย
ขยำนำ เอาเข้าสอบเลย อันมันเต็มหลายก็ขยำ เพิ่นก็พาน้องพานุ่งเฮ็ดจังซี่แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> จักสิพาเขาเฮ็ดหยัง
บ่มีเวียกคือละล่ะ
มาย้ายมาเก็บอยู่ฮ่มก่อน นี่ก็หนองสระสาวน้อยตะกี้เป็นดินเพิ่นได้นี่ได้ ต้อยเอ้ย มาเก็บอยู่ฮ่มพี่ต้อย
เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มสอบแล้ว
เหยียบเขา เหยียบลงไปเลย เต็มสอบ เออ อยู่ในนั้นแหละ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ฮังหยัง
ฮังแตน ติดอยู่ใบอันนี้
ทางหลังเพิ่นยังมี บ่ได้ซอยเพิ่นเก็บได้ เพิ่นเก็บผู้เดียวพี่น้อง
ยังน้อย เอาหมากอันนี้หลิ้นพี่น้อง มันสิปิ้น
เล่นปานเด็กน้อยได้น้องต้อยบัดนี้
เนี่ย เอาโยนขึ้นสูงมันเลยสิปิ้นพี่น้อง เอามักเล่นน่ะดีแหละ
ใบตองแห้งก็หลาย มันหายังอยู่แดด มื้อแลงยังมาเก็บตื่มอีก เก็บตอนเช้าก่อน ยัดลงไป น้องต้อยคือบ่เฮ็ดคลิปเนาะ น้องต้อยว่า
บ่ได้ถ่ายพี่น้อง
โอนมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็เลย ต้อยไปลูกสิพาเฮ็ดอันคลิปนี่
ต้อยยังบ่ได้เมือบ้าน เมือบ้านมันจะหลายบ่อนถ่าย
คลิปหยังก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไปก่อน ตอนอยู่นำเอื้อยก็ได้ แล้วจั่งเบิ่งยามเพิ่นไปอยู่ผู้เดียวแล้วก็จั่งอันเบิ่งดอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดคลิปหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดไปนำมื้อละคลิปสองคลิป คืออ้นน้อยหั้นแหละ คุยกับพี่น้องแหน่ คนงาม
เครื่องกระสอบเลย ขึ้นมากระสอบ
อันนั้น อันยัดลงไป เออ เหยียบลงไปเลยต้อย เพราะว่าใบตองแห้งมันอันนั้นอยู่แล้ว เพราะเฮาสิไปขยำขยำมันอยู่ เหยียบเลย เอากระสอบนอนลงแล้วก็เหยียบเลย เออ จั่งซั่นแหละ
เขาบ่เคยได้เอาใบตองแห้ง
เฮามาขยำขยำแล้วเฮาก็ไปเก็บขี้งัวมาทุบๆๆ แล้วผสมกัน
เก็บให้มันหลาย
เด้ ภาคหัวทางพี้มันห่มต้อย หาเก็บอยู่ห่มแล มันแดด
มันต้องได้รอดหัวไป
เออ รอดก็รอดละวะ
ห่วงมัน หนองปลาคือสิมีปลาหลายอยู่ อ้าวแห้งเลย จับจนว่าควักควัก
ไม่ต้องแห้งเหรอ
อืม
เก็บหลายๆขยำขยำหมุนๆเต็มกระสอบ ทีนี้ก็เอาไปใส่ผัก เบิ่งน้องต้อยไปก่อนพี่น้อง
คักเลย
น้องต้อยก็คุยกับพี่น้องแน่
เห็นอันลิ้นก็เลยอยากลิ้น
พัดเอื้อยเอื้อยคือผิวอยากดำเนาะ ต้อยผัดผิวขาว เอื้อยเพิ่นสาวอึ่งอะนะพี่น้อง
แต่ขาวอยู่เพิ่นก็ขาวอยู่ได้ลูกได้ผัวแล้วก็ดำ
เจ้าก็บ่ได้บ่
ขี้งัวแห้งพี่น้อง
เอาใส่ไปนำกันเลย
ขี้งัวก็หายากเลยอยู่ มันบ่มีงัวอยู่นี่
มีหั้นแหล้วงัวหลายคือหยัง เดี๋ยวตอนแลงสิพาน้องอ้นเลาะเก็บขี้งัว <laughs> มาเฮ็ดปุ๋ย น้องต้อยก็ว่าหึไปเก็บใบตองแห้งเพิ่นว่าได้ เอาไปเฮ็ดหยังใบตองแห้งเพิ่นน่ะ อุ้ยงง เอาไปเฮ็ดแนวใดเพิ่นว่า
งงแล้วเราชวนไปเก็บใบตองแห้งเอ้า
เอาไปจูดบ่เพิ่นว่า
เก็บไปเฮ็ดหยังวะ
ไผสิจูดถิ่มเว้าแท้
บ้านต้อยบ่เคยเอาใบตองแห้งพี่น้อง มีแต่เอาฝุ่นขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ใส่ผัก
ให้มันชุ่มเด้นะ
ขี้แกบเน่าใส่ผักงาม
นี่ก็ได้คือกันเฮาบ่มีขี้แกบเด้ซะ เฮามีขี้แกบเฮาก็เอาใบตองแห้ง
บ่แม่นใบตองแห้งละล้าได้พี่น้องมีประโยชน์ได้ใบตองแห้ง
<laughs> แม่นแล้ว
เห็นว่าแห้งๆจริงๆก็ เห็นว่าของแห้งๆของตายแล้วบ่มีความหมาย นี่เฉยพี่น้อง
บรรยากาศตอนเช้า แดดกำลังมาแฮงเลยแหละพี่น้อง ตอนเช้านี่อ้นก็สิเฮ็ดคลิปสวยๆแหน่ เพื่อพาน้องพานุ่งเฮ็ดคลิปก่อนหั้นนะ
หาปลานี่เขาบ่ให้หาบ่ตอนเช้า
ปลาของอันสาวน้อยหั้นเด้
ปลาซิวคือสิหลายอยู่หนองนี่นะ
หลายหั้นแหละปลาซิวค่ะ เอาเต็มกระสอบแล้วบ่
เริ่มแล้ว เก็บอีกจักหน่อยจ้ะ
ทีนี้กะน้องต้อยกะเก็บแล้ว ตอนแลงจะมาเก็บต่อเนาะต้อยเนาะ
แม่น
ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามน้องต้อย คำม่วนแหน่เด้อจ้าเด้อ
สวัสดีจ้า
ฝากแหน่ เว้าแหน่นำช่อง
ฝากอันติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ฝากช่องน้องต้อยแหน่เด้อ ฝากช่องน้อยๆแหน่เด้อพี่น้อง
ต้อย คำม่วน
น้องต้อย คำม่วนพี่น้อง บาย